สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบกันอีกแล้วกับปูเล่นะคะ มื้อนี้เรามาห้องอัดอาจารย์ดอลลาร์เหมือนเดิมนะคะพี่น้องมื้อนี้เรามาใส่ อ่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ ดนตรีของเรานะคะพี่น้อง มาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในเหมือนเดิม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่นครับอันแรกที่เฮาเฮ็ดที่แรกคุณครับแปดสิบ
อ๋อ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ได้หมองนั่ง
ขยับอีกจัง มองนอนแล้วว่านึงเป็นหลับอยู่นะ
เอ๊ะลองใช้เบิ่งนะครับผมเลย
น้ำเทียงนาบ่ได้เป็นซุปตาร์แต่ไทบ้านเอิ้นว่าดาราใหญ่
อืม
มีงานก็พากันไปฟังหมอลำนั่งมอไซค์อัดสามบิดแปรไป
อ่าอาที่ได้มา
จึงแม่นถือคิงหลายหน้าเวทีดินไงถึกใจผู้สาวไทบ้าน คุ้มเหนือคุ้มใต้คุ้มใดเพิ่นก็ซ่านเด็กน้อยซุมนี้จึงแม่นบ่ถือคิงตาเบิดมือก็เลาะบ้านขี้คร้านก็ปานมา ตกแลงมานั่งหัวจุ่มกัน
ตึกตึกตึก ตึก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 อ่าเพิ่นว่ามันมันเศร้าไป
ครับ
อยากให้แบบอิมพอไว้มาแบบห่าวๆมาลงบ่บ่เป็นห่าวบ่เป็นห่าวโดยจังหวะเด้ <coughs> อ่าอ่า
แป๊ว
เดี๋ยวเดี๋ยวติ้วเร็วติ้วเร็วติ้วหยังบ่ละติ้วแต่แต่ว่าบ่ได้เว้าแบบบ่ได้เว้าแบบลายอีสาน
ครับครับ
ให้เว้าแบบลายสากลติ้วเร็ว แต่ว่าใส่เสียงพิณล่ะติ้วเร็ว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 หยังไปเลยนะ
อ๋อ
ลองลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งครับแลกเปลี่ยนกัน ติ้วเร็วเต้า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 
มันก็ต้องออกอีสานคือเก่าเด้ครับ
เออแม่นแม่นก็ก็เอาอีสานอยู่แต่หมายถึงว่าอันนี้มันมันติ้วเร็วมันมันเศร้าเกินไป
อย่าพากูหัวด่วนเลย
อืม แต่ว่าเป็นเสียงพิณน่ะนะอ่าแต่เป็นเสียงพิณแม่นนี่ล่ะนี่เป็นเป็นเสียงพิณแบบนี้
หัวด่วนที่ก่อน
นี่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 ล่ะนี่ล่ะประมาณนี้จังซี่ล่ะจังซี่ล่ะนี่นี่ถามคนร้องว่าสิเอาบ่
ไหม
คือปึ๊บนี่ท่อนซ้ำเนี่ยท่อนซ้ำที่เฮ็ดใหม่เนี่ยคือคุ้มเหนือคุ้มใต้ขึ้นเลย เออมันมันมาแต่ของบังหัน
หมายถึงว่าเฮาอยากได้ก่อนหน้านี้มาใส่จังซี่แม่นบ่
บ่บ่บ่ถามว่าตอน
ตอนแรกสิเป็นก่อยคนบ้านๆธรรมดาแม่นบ่คะ
ตอนตอน อืม
แล้วก็คุ้มเอิ้นแล้วก็
อ่าแต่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 แรก
อืม
มีงานก็พากันไปฟังหมอลำ
เออเออ
ท่อนที่สามก็คุ้มเหนือคุ้มใต้แล้วที่นี่ตอนหลังโซโล่ไหมคะอาจารย์ อัน หลังโซโล่ท่อนแรกสิเป็นก็แค่คนบ้านๆธรรมดาแม่นบ่คะใส่กีตาร์แล้ว
อืม
ถ้าถ้าเกิด
มันสิลาดใส่คุ้มเหนือคุ้มใต้เลยอะนะ
อ๋ออ๋อแม่นแม่นแม่น
แต่ว่า
เออ
นึกออกแล้วครับ
ถ้าถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์สิเอาท่อนท่อนไหนจังไหนค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ในสามท่อนนี้ไหมคะ
ขอฟังขอฟัง
อืม เออ
นี่แหละอยากเอาความคิดของดอลลาร์มาใส่น้ำนะแบบ
เขาเขาเบียวไปใส่ บางสิเดี๋ยว นี่เขาลงกระเดืองสิเลย ตกปอกติ่งปอกติ่งปอกติ่งปอกบอครับ
ผู้ไทยบ่
อ่าลำเดินลำเดินลำเดินแต่ว่ามันสาซื้อ
เอาเงี้ยว
แมน นั่งมอไซค์บัด
เรา
คุ้มเหนือคุ้มใต้เอ้ยบ่แม่น
สามบิด นั่งมอไซค์อาจสาม
มันสินั่งมอไซค์อาสาม
มีงาน
บิดแปะ
ก่อน
มีงานก็พาไปฟังหมอลำ
ตายพุ่นมี มีงานกับพากันไปฟังหมอลำนั่งมอไซค์อาจสามบิดแปะตาย
ครับผม
มาถือเคียงหลายเป็นขี้ดินไงถูกใจผู้สาวเตบ้านจังคุ้มเหนือคุ้มใต้พุ่นเลยมาตัดมาออกสามห้องพุ่นนี้
ครับ
นี่มันตัดมานี่
ได้เลยครับ
ถ้าถ้าเป็นดอลลาร์นี่ เสี่ยวมาใส่บอลัดหรือรัดแบบนี้เลย
หรือสิเอาหมอลำ
มันบ่แมนวีมันเพิ่งเอา
บ่หมายถึงว่า
หมอลำเขาไปซ้ำอยู่แล้วคนเขาไปซ้ำอยู่แล้ว หมอลำก็ซ้ำแบบเก่าอยู่แล้วนี่ท่อนนี่ซื้อ
เด้ หมอลำก็ซ้ำนำกันเด้
ก็ซ้ำแบบเก่าไง ซ้ำซ้ำแบบเก่า
ซ้ำหลายแท้
เกิดการถกเถียงกันเกิดขึ้นแล้วนะคะทีนี้
มันคุมเหนือคุมใต้แล้วใส่แรปเลยมันบ่มันมันบ่ได้มีลำบ่อันที่ซ้ำนี่ที่พากันคิดมาน่ะ
แม่นก็เลย แม่นก็เลยถามว่าเอาเอาหมอลำมาใส่ถ้าหมอลำมาใส่ที่คือเก่าน่ะมันก็ตัดจากคุ้มเหนือคุ้มใต้ไปแล้วก็หมอลำ
เอา
ก็เลยก็ก็เลยเสนอว่าตัดจากคุ้มเหนือคุ้ม
อ๋อมัน มันประมาณเท่าใดดอลลาร์
อ่า ตอนนี้อยู่สี่นาทีเป๊ะครับผม
อืม ก็เลยถามว่าที่เก่าแรกๆเลยอันดับแรกน่ะคือตัดคุ้มเหนือคุ้มใต้แล้วก็ขึ้นหมอลำแล้วก็จบอันนั้น เพิ่นบ่เข้าใจที่แรกนะ ว่าเราเสนอตรงนั้นคือเก่า
แต่ว่าคัน ขอคันในความคิดหนู
ยังสิมาซ้ำลำอยู่บ่
คันในความคิดหนูอีหลีเด้อค่ะ
อืม
สิเป็นตอนแรกสิเป็น ท่อนแรกแม่นบ่ค่ะแล้วก็ลำแล้วก็กลองยาวแม่นบ่บัดนี้โซโลมาก็ให้คนบ้านบ้านธรรมดา
คุมเหนือคุมใต้
มีงานมีงานก็พากันไปฟังหมอลำ
อ๋อมาเต็มมาถึงว่าเอามาเต็มมือเก่าเอามาเต็มมือเก่า
อืม
แม่นค่ะแล้วก็เป็นแรปคันความคิดหนูผู้เดียวเดะ
อันนั้น
บ่เอาคุ้มเหนือคุ้มใต้แม่นบ่
อืมคุมเหนือ
มันขาด
คุมเหนืออ๋อ
บ่แม่นเอาเอาแล้วเนาะค่ะ
เออ
หมายถึงว่า
เอามาเต็มหมายถึงเอามาเต็ม
เอามาเต็ม
บ่ต้องเอาล้ำเขาแลบเลย
แม่นค่ะ
พอยังไง
แต่ในความคิดหนูตอนหนูก็บ่รู้ว่ามันถูกบ่ละกัน
โอเค ท่อนสองบ่ต้องเอาล้ำคือเก่าเอาสิ ยกมาเต็มเลยอันนี้ยกมาเต็มใส่คือเก่า
กะฟังอาจารย์ลอล่านำเพิ่นเผื่อเพิ่นมีข้อ
แม่นค่ะ
ครับผม
เสนอ
แม่น
เดี๋ยวนะครับงั้น
แล้วก็ถ้าฟังอาจารย์ดารานำ
ผมขอปาซีให้ผมเข้าใจท่อนก่อนครับ <laughs> ผมผมต้องเบิ่งสิครับ <laughs> อ่า นี่มันเป็นท่อนที่สมมุติว่า
ก็แค่คนบ้านบ้านธรรมดา แค่วัยรุ่นโลโซนำเถียงนา บ่ได้เป็นซุปตาร์แต่ไทบ้านเอิ้นว่าดาราใหญ่ มีงานก็พากันไปฟังหมอลำ นั่งมอไซค์อัดสามบิดแต่ตาย จังมันถือคิงหลายหน้าเวทีดินไง ถูกใจผู้สาวไทบ้าน คุ้มเหนือคุ้มใต้คุ้มใดเพิ่นก็ซาอันเด็กน้อยซุมนี้ จังแม่นบ่ถือคิงตา เบิดมื้อก็เลาะบ้านขี้คร้านก็ปานหมา ตกแลงมานั่งหัวจุ่มกัน